สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะมาสวนนะคะ ช่วยน้องแมวไล่ตัวหนึ่งกลับบ้านด้วย <laughs> ในในรถมีกล้วย มีมะม่วงนานาชนิด หลายๆชื่อเนาะ โอ้หลายๆอย่างทุกวัน <laughs> ได้มะพร้าว อาจจะเนาะ นี่ค่ะได้น้องเหมียวมาด้วย ใครใครรักเหมียว ใครรักเจ้าเหมียว น่ารักน่าชังนะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวๆเนี่ยค่ะในรถนะคะ เนี่ยค่ะอ้อนเก่งมาก เนี่ยค่ะเขาผอมผอมแล้วค่ะ
นิ่ง
เพราะว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้สุนัขสามตัวนะคะเนาะไล่เขาขึ้นต้นไม้นะคะ ทุกคนจ๋า อ๋อติ๋มก็ทำงานกับพี่เนาะไอ้เจ้าสามตัวนั้นก็วิ่งไป คงมามาช่วยน้องมาช่วยน้องอย่างนี้นะคะเนาะก็เลยช่วยมาแหละค่ะ ผอมผอมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเนาะถ้าเอาไว้เอาไว้ที่สวนนะคะ ก็กลัว อ่า เจ้าสามตัวนะ ขย่ำเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาด้วย ใครใครรักสัตว์นะคะเนาะ ติ๋มก็รักอยู่ค่ะแต่ติ๋มก็เลี้ยงไม่ได้จ้ะทุกคนจ๋า ติ๋มแพ้แพ้ขนเขา ติ๋มก็จะเอาไปให้คนที่รักเนาะค่ะเนาะ ชอบเลี้ยงเงี้ยค่ะ ทุกคนจ๋าสวยนะคะ ทุกคนอยู่นิ่งๆสิคะลูก นี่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  นี่ลุงมองกล้องมองกล้อง ที่แรกติ๋มว่า เป็นเสือหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ติ๋มพูดกับพี่แกบอกพี่ไม่ใช่เสือเหรอก็ว่าอย่างนี้เนาะหน้ามันแบบดูสิคะอยู่นิ่งๆสิลูกนี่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 ดูสิคะหู
แมวหนูตายหูก็ตั้งพอดี
เออใช่ เนี่ย
ไม่ใช่แมว เรียกน้องแมว
<laughs> ลองห้องเหมียวสิบอกเหมียวก็เออเขาก็บอกว่าเหมียว เออ เออเนี่ยนะคะกำลังขี้เล่นนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ นี่จ้ะ คลิปอยู่ในรถพอดีนะคะเนาะดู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 เขาทำเหมือนเด็กเลยจ้ะทุกคนกำลังซนนะคะเนาะไม่รู้เขาลงมาจากไหนจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ อยู่ในรถนะคะกำลังเข้าเมืองจ้ะ เอามาจากสวนสายลมจอย นะคะทีแรกเขาก็กลัวจ้ะทุกคนจ๋า ช่วยช่วยลงมาจากต้นไม้แล้วก็เขาก็กลัวเขาก็ไม่กล้ามาหา พอติ๋มพูดกับพี่เขาก็อ๋อมาหา เท้าสีดำด้วยนะพี่ เพราะว่าวิ่ง อ๋อไง เนี่ยค่ะ ค่ะ เขาก็น่ารักนะคะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวดูไปยาวๆ ค่ะ หิวข้าวหรือเปล่าเนาะนะ เจ้าเหมียวจ๋าแม่ช่วยชีวิตเจ้านะลูก
จี้น้องนะคะน้องเข้ามา
ไปอยู่กับ อยู่กับแม่อีกคนหนึ่งนะคะเนาะ มี นะคะ มองกล้องหน่อยสิคะลูก นะคะ นั่นไปแล้ว
นี่ไงชอบ
จะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวถึงบ้านก่อนลูกค่อยกินข้าวเนาะหิวข้าวเหรอ เดี๋ยวก่อนถึงบ้านก่อนค่อยกินนะลูกเนาะหิวข้าวหิวน้ำเหรอคะ จ๋า
มี
เดี๋ยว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 
ใจขึ้นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้านี่จะเหมือน
อืมเนี่ยกำลังซนเลยจ้ะทุกคนจ้ะ เนี่ยค่ะ อ้าวจะไปไหนอ้าวไปละไปละไม่อยู่กับแม่แล้วเหรอ โอ้ยอืมเอาห่างตีแม่ด้วยอืมไล่ <laughs> เล็บยาวอ่ะเจ็บละลูก ลงมาลงมาลงมาอยู่ที่เดิมเร็วๆลงมาเร็วๆลงมา โอ้โหโอ้โหโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเล็บยาวละลูกเจ็บ อ่าอยู่ตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ เอาละเอามือเอาหัวมาใส่มือ เนี่ยค่ะ ความซนของเขาเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ นะคะ เจ้าเหมียวน้อยแสนน่ารัก <laughs> มีเห็บมาด้วยเปล่า ฮะเอาเห็บมาให้แม่ด้วยป่ะ
กับหมา มันสะอาด
สะอาดกับไม่มีกลิ่นเลยนะพี่
เออ
ไม่รู้หลงมาจากไหน
ในบ้าน
ไม่รู้อะ
บ้านคนคน
แต่ผอมเลยอะ
หมาไหล
อืม
แมว
ไหลแล้วก็วิ่งขึ้นต้นไม้เนาะ
ขึ้น
เราก็มาไม่รู้กี่เที่ยวแล้วไม่เคยเห็น <laughs> เออ
เจอกัน กับหมาไหลมันก็ไหลโนไหลหมาไหลแมวไหลไป
<laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอแค่นี้นะคะเนาะ
ไม่ต้อง โอเค อีก มาเองได้แหละ ใจกัน ยังไปยังกัน
จะไปไหนล่ะลูก
ยังยัง
เดี๋ยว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 
ยัง ยังไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ดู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 ความซน
ไป
ดูความซนดูดู อยู่เฉยเฉยอยู่นิ่งๆอันนี้ค่ะ ไหนหน้ามัน หน้าเจ้าปีไหน ปิดก่อนปิดก่อน